สวัสดีค่ะ จากช่องกุ้งรีวิวแหลก Channel ค่ะลูกค้าวันนี้กุ้งรีวิวนะคะ เป็นภาพกังหันค่ะลูกค้า ภาพมงคลนะคะแล้วก็มีเลขมังกรนะคะ แล้วก็เลขหงส์ด้วยนะคะ วันนี้เรารีวิวนะคะ เป็นภาพวาดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นวาดด้วยมือนะคะ กังหันนะคะ ก็จะส่งเสริมทางด้านการหมุนนะคะ หมุนแล้วก็จะมีแต่ความโชคดีค่ะ ลูกค้าหมุนเงินเข้าหมุนความโชคดี หมุนโอกาสหมุนปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ ภาพเป็นขนาด 65 คูณ 65 เซนติเมตรนะคะ เป็นงานวาดมือค่ะลูกค้าส่วนที่เป็นสีทองนะคะ ใช้ทองคำเปลวที่เราแปะพระพุทธรูปนะคะ ลงไปเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนำไปเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านหรือว่าร้านค้าสั่งซื้อกับเราได้ หรือว่าลูกค้าจะมาดูที่หน้าร้านของเราได้เลย ชื่อร้านหนูตั้งใจรวยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่จังหวัดพิษณุโลก พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ หรือว่าลูกค้าจะสั่งออนไลน์ก็ได้แม่ค้าแพ็คส่งให้นะคะ ใครต้องการใส่กรอบเพิ่มนะคะ แจ้งได้เลยกรอบเรามีสีทองสีขาวแล้วก็สีโอ๊กนะคะ สวยมากๆค่ะ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เรียกความโชคดีค่ะ